ต่อมานะครับ ข้อที่สอง จงหาคาบของการเคลื่อนที่ต่อไปนี้ในหน่วยวินาทีครับ กอไก่ คาบของชีพจรที่เต้น ยี่สิบเก้า ครั้งในเวลา ยี่สิบ วินาที สูตรของคาบจำได้ไหมครับ คาบมีค่าเท่ากับเวลาหารด้วยรอบ เรามาพิจารณานะครับ กอไก่ คาบของกอไก่จะมีค่าเท่ากับเวลาหารด้วยรอบ เวลาโจทย์ให้มาแล้วนะครับ ก็คือ ยี่สิบ และนะครับ รอบก็คือจำนวนครั้งโจทย์ให้มาแล้วคือ ยี่สิบเก้า แทนค่าเวลาและรอบลงไปนะครับ เวลาก็คือ ยี่สิบ รอบก็คือ ยี่สิบเก้า เดี๋ยวจะสอนเทคนิคการหารด้วยนะครับ มาดูเนาะ ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบเก้า สังเกตได้ว่าตัวส่วนเนี่ยมันหาร ยี่สิบ ไม่ลงตัวเนาะ งั้นเราเปลี่ยนใหม่นะครับ จะประมาณเนาะครับ แบบนี้ ยี่สิบ ขอเป็นตัวเลขที่ลงตัวนะครับ ยี่สิบเก้า มันก็ใกล้ๆ สามสิบ เนาะ ทำเป็น สามสิบ ก็ได้ครับ ศูนย์ตัดศูนย์ครับ สองส่วนสามนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่เจอบ่อย ดังนั้นจำไว้เลยก็ได้ครับ สองส่วนสาม มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด ครับ ข้อนี้ประมาณค่านะครับ ข้อนี้ค่าเวลาของข้อกอไก่เนี่ยประมาณนะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด วินาที แต่ถ้ากดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ยี่สิบ หารด้วย ยี่สิบเก้า เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้า วินาที สังเกตว่าตัวเลขมันก็ใกล้ๆกันนะครับ ต่อไปนะครับ หาคาบเวลาเนาะของขอไข่ คาบเวลาของขอไข่จะมีค่าเท่ากับเวลาแล้วก็หารด้วยรอบ สังเกตนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ สามพันสองร้อย รอบ ส่วนนาที มาวิเคราะห์กันตรงนี้นะครับ สามพันสองร้อย รอบ ส่วนด้วยนาที เราจะขอเปลี่ยนใหม่ สามพันสองร้อย รอบ ตัวส่วนนะครับ จะทำเป็นวินาทีครับ สังเกตนะครับ หน่วยนาที ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งนาทีครับ หนึ่งนาทีนะครับ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ หกสิบวินาทีครับ สามารถแทนค่าได้เลยครับ โจทย์ข้อนี้ครับ โจทย์ให้เวลามาแล้วครับ ก็คือ หกสิบ วินาที และโจทย์ก็ให้รอบมาแล้วครับ ก็คือ สามพันสองร้อย รอบครับ เริ่มแทนค่าได้เลย เวลาก็คือ หกสิบ รอบก็คือ สามพันสองร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ แบบนี้ตัวเลขมันหารไม่ลงตัวนะครับ มันจะค่อนข้างนะครับ คำนวณยาก ดังนั้นถ้าจะมองเนาะ จะมองเป็น หก ส่วนด้วยนะครับ สามร้อยยี่สิบ จะทำเป็น สามร้อย แล้วกันครับ มีค่าเท่ากับ หก ส่วนด้วย สามร้อย ให้มองเป็น สาม คูณ สิบ กำลังสอง สาม หนึ่ง สาม สอง มันจะได้ สอง ส่วน สิบ กำลังสอง นำ สิบ กำลังสอง ขึ้นมาด้านบนนะครับ จะได้เป็น สอง คูณ สิบ นะครับ จากตัวส่วนที่เป็น สิบ กำลังสอง นำขึ้นมาด้านบนปุ๊บนะครับ จะกลายเป็น สิบ กำลังลบสอง จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ หน่วยเป็นวินาที อันนี้คือการประมาณค่านะครับ ประมาณค่า แต่ถ้านะครับ แต่ถ้ากดเป็นตัวเลขออกมานะครับ จากเครื่องคิดเลขเนาะ หกสิบ หาร สามร้อยยี่สิบ มันจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า ครับ วินาที สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ว่าตัวเลขมัน มันใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคการคำนวณอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้น้องๆสามารถทำข้อสอบได้ไวขึ้น